สวัสดีค่ะ วันนี้เอลีพามาปลูกสายเชียงใหม่หรือแพรเซียงไฮ้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกพร้อมกันเลยค่ะ ที่บ้านเอลีมีทั้งหมด3สีนะคะ เราไปขยายพันธุ์กัน สายเชียงใหม่สีส้มนะคะ ตรงนี้จะเป็นสีแดงนะ เดี๋ยวเราเอาสีแดงไปด้วย สีส้ม สีแดง เดี๋ยวไปหาสีชมพู ตรงข้างสวนนะคะ กำลังแตกแล้วไง ต้นนี้จะเป็นต้นถั่วพูเอาไว้ เพราะเราเพิ่งปลูกกับต้นนี้ ส่วนนี้เราก็ทำที่ ปลูกสายเชียงใหม่ไปสวยๆนะคะ นี่สีส้ม ถ้ามันยาวไปเราก็ ได้หลายจะได้ หลายต้น ปลูกทีๆไปเลยนะคะ ปลูกขะสีไปเลย ของเรามี3สีนะคะ สีชมพู สีแดง สีส้ม ปลูกขะสีไปเลย ออกมาจะได้สวยๆ เขาชอบดิน ฟูๆร่วนซุยนะคะ แต่เขาอึดมากเลย แล้วก็ ดิน ไม่ขัง น้ำไม่ขังนะ น้ำถ่ายเทได้ดี น้ำระบายได้ดีอย่างเงี้ย ก็คือถ้ายกแปลงสูง เห็นเขายกแปลงสูง จะ ดีนะคะ อันนี้ใกล้ๆกันนะ ห่างกันนิดหน่อย เดี๋ยวทำที่ก่อน ก็เทดินจากกระสอบเมื่อกี้นะ กระสอบเพราะเราปลูกถั่วพูในกระสอบนี้ อันนี้เป็น ต้นดอกแก้วนะคะ กิ่งตอนเราเอามาปลูก ได้2 เดือนแล้วมั้งนี่ กลิ่นหอมมากเลย อันนี้จะเป็นสีชมพู ชมพูอ่อน ปลูกถี่ๆไปเลยนะคะ เหลือแค่นี้ นี่เหลือแต่สี กิ่งนี้น่าจะดอกสี ส้มหรือสีแดง กิ่งอวบ กิ่งไม่ค่อยอวบนี่ เป็นสีชมพู เราก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ จะให้ดู ที่หนึ่ง แล้วก็ใกล้ๆกันนี่เอง นี่ กระจุกนี่หน่อยนึง กระจุกนี่หน่อยนึง ลาไปก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ